โอเค วันนี้ผมจะแนะนำการ วิธีการหยิบใส่หน้ากากเนาะ คือสังเกตอะหน้ากากของ Gview เนาะ นะ เราจะให้ฉีกถุงตรงนี้ ฉีกถุงตรงนี้นะ หลายคนปกติอะ เขาจะชอบใช้วิธีนี้ เวลาใช้งานอย่างเนี้ย เขาเห็นตรงนี้มีรอยใช่ป่ะ ฉีกอย่างเนี้ย ฉีกอย่างนี้ใช้งาน นะฉีกอย่างนี้ใช้งาน อย่างนี้หนึ่งก็คือถุงเสียไปแล้ว นะถุงไม่สะอาดหน้ากากจะไม่สะอาดเพราะว่าฝั่งนี้ มันติดกับปากเนาะแต่เวลาวางในกระเป๋าวางที่ไหนมันจะไม่สะอาด แต่เวลาใช้ก็ใช้ยากเพราะอะไรคุณหยิบตรงนี้ใช่ป่ะเห็นไหมพันกันหมดเห็นไหม พันกันหมดแล้ว จะหยิบยาก หยิบยากถ้าอย่างเนี้ย ขูเริ่มออกมาแล้วเก็บไม่ได้แล้วลำบากแล้ว เนาะหรือบางที บางคนชอบ แกะถุงอย่างนี้ ฉีกมาอย่างเนี้ย ก็ดึงอันนี้เข้ากัน อันนี้วิธีนี้ก็ไม่ค่อยดี เห็นไหมชอบพันกันเนาะเห็นไหม ยากมากนะเวลาใช้งานฉะนั้นน่ะเราออกแบบให้ใช้ รอยซีลตรงนี้ นะ สังเกต ด้านนอกของหน้ากากต้องอยู่ฝั่งรอยซีลเพราะอะไรเพื่อไม่ให้มือเรา ไปโดนด้านในซึ่งเป็นด้านที่ติดกับปากเนาะ อย่างนี้ แกะปุ๊บเห็นไหม ฉีกประมาณ 9-10 เซนอะ แค่นี้พอละ เวลาหยิบเนี่ย ทีละชิ้น เนี่ยอันนี้ปุ๊บสะอาดอยู่ ฝั่งด้านในไม่โดนพื้นไม่โดนกระเป๋าไม่โดนปอกรถยนต์ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นเลย เวลาใช้ก็เปิดด้านนี้เพราะด้านนี้ใช้มือ แม้แต่เรามือไม่ แม้แต่มือเราไม่สะอาดอ่ะก็หยิบได้เพราะอะไรเพราะว่าด้านนี้คือด้านนอก ด้านนี้คือด้านนอกแล้วค่อยใส่เข้าไปด้านนี้คือด้านใน นะเราไม่เอามือไปสัมผัสด้านใน เพราะว่าเสี่ยงกับติดไวรัส นะเสี่ยงติดกับไวรัสโอมิครอนนะตอนนี้ นะฉะนั้นให้เปิดอย่างนี้เนาะ ง่ายๆเหมือนหยิบกระดาษทิชชู่เปียกเนาะ แล้วรุ่นใหม่เราก็เหมือนกันรุ่นใหม่อันนี้คือรุ่น S รุ่นพิเศษอะ เราจะมีรูปมือให้อะไรอย่าง นิ้วฉีกตรงนี้นะเห็นไหม นิ้วอยู่ตรงนี้ ฉีกอันเนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย ก็หยิบใช้งานได้แล้ว เนี่ยก็หยิบใช้งานได้แล้ว นี่ก็หยิบใช้งานได้ละหนึ่งชิ้น อันนี้ปิดไว้เหมือนเดิม นะไม่เปื้อนเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ไม่เสียฝั่งนี้ก็ไม่เสียไม่ต้อง อย่าไปฉีกสองฝั่งนะ แค่ตรงกลางแค่นี้เดียว ปุ๊บเวลาใช้ก็ ก็หยิบมาชิ้นหนึ่ง นะเห็นไหมเราหยิบด้านนอกอยู่เสมอไม่หยิบด้านในนะ ต้องหยิบด้านนอกอยู่เสมอนะถึงจะถูกเนาะอันนี้ปิดไว้เหมือนเดิมเนาะ วิธีนี้ ถึงจะสะอาดที่สุดนะปลอดภัยที่สุดสำหรับตัวเองนะครับ โอเค